สวัสดีค่ะแหม่มจ๋านอร์เวย์นะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทำแกงคั่วหอยแครงใบชะพูนะคะ เป็นแกงแบบทางภาคใต้นะคะ เพราะว่าวันนี้แหม่มใช้พริกแกงใต้ค่ะ นี่นะคะหอยแครงนางเอกของงาน เป็นหอยแครงสดที่แหม่มลวกแล้วก็มาแกะเองนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบชะพู เพราะว่าวันนี้เราจะแกงคั่วหอยแครงใบชะพูนะคะ ซึ่งก็ล้างแล้วแล้วก็หั่นแล้วเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเทน้ำกะทิลงในหม้อเลยค่ะ หัวกะทิ นี่ เปิดไฟก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวกะทิให้ให้เดือดก่อนนึกอยากกินค่ะวันนี้แกงคั่วหอยแครงใบชะพูแบบทางใต้เคยไปกินมาครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเที่ยวกระบี่อ่าวนางสุดยอดมากอร่อยถูกใจมันแบบว่าจัดจ้านสะใจสำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดๆนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะให้กะทิละลายตัวแล้วก็เดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงลงไปง่ายๆค่ะเมนูนี้เพราะว่าเรามีพริกแกงสำเร็จรูปมาแล้วหอยแครงก็ถ้าใครไม่มีหอยแครงสดก็ใช้หอยแครงแช่แข็งก็ได้นะคะมาแกะเอาที่นอร์เวย์อาจจะหายากหน่อยนึงอ่ะแต่ถ้าที่เมืองไทยก็ง่ายๆค่ะเข้าห้างไปเลยแมคโครน่าจะมีห้างแมคโครเอ่อเอ่ออย่างบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยหอยแครงแกะแล้วนะคะง่ายๆหาได้หรือว่าหอยแครงสดตลาดบ้านเราเยอะแยะแต่อยู่เมืองนอกอาจจะแบบหายากหน่อยนึงตอนนี้กะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเริ่มละเริ่มเห็นปุดๆขึ้นมาละพริกแกงนี้นะคะ confirm ว่าดิ้นแน่ <laughs> เผ็ดควันออกหูแน่นอนสำหรับคนที่ชอบรสจัดนะคะแหม่มคนหนึ่งแหละที่ชอบชอบอาหารใต้แหม่มแบ่งเป็นเป็นเป็นใส่ถุงเล็กๆใส่แช่แข็งไว้นะคะครั้งละเวลาครั้งละหม้ออะไรอย่างนี้แต่วันนี้ double เลยค่ะใช้สองแพ็คเลยในหม้อเดียวน้ำกะทิเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวแหม่มใส่พริกแกงลงไปเลยอืมขอเปิดเครื่องดูดกลิ่นหน่อยบี้พริกแกงให้แตก วันนี้อากาศออสโลดีนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้หิมะตกแบบมืดฟ้ามัวดินเลย ยิ่งดึกยิ่งตกเมื่อวานเนี้ย วันนี้ก็มีแดด แล้วก็ไม่มีลมไม่มีหิมะ ดูสิคะ ดิ้นแน่นอนเผ็ด <laughs> เผ็ดแบบทางใต้แหม่มชอบกิน กลิ่นหอมขึ้นมาเลยพริกแกงใต้ ต้องต้องคนตลอดนะคะ หลังจากที่ใส่พริกแกงลงไปแล้วเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ย พริกแกงที่อยู่ด้านล่างจะไหม้ ใจเย็นๆค่ะ ของอร่อยต้องใจเย็นๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อหอย ที่เราลวกสุกแล้วนะคะ แกะแล้วลวกแล้ว สุกแล้วลงไป เยอะเลยค่ะวันนี้ ไม่ใช่แกงน้อยๆเนี่ย เห็นในถ้วยนี้หอยเกือบสองโลนะคะ เพราะว่าแกะออกมาแล้วเขาจะได้น้อยอืม เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำลงไป ดูสีสิคะ โหยน่ากินมาก นี่ เรียบร้อย แกงคั่ว เดี๋ยวจะดูตอนเสร็จหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่อีกหน่อยนึง น้ำเดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะปรุง เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ เครื่องแกงเขาเข้มข้นมาอยู่แล้ว ก็จะปรุงน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยก็พอ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปได้ แต่ว่าแหม่มไม่ชอบนะคะ แล้วความหวานธรรมชาติก็จะออกมาจากกะทิอยู่แล้ว เนื้อหอยก็จะมีความอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแหม่มไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สำหรับใครชอบก็ใส่ลงไปได้เลยเราแป๊บนึงค่ะให้เดือด ไม่ต้องไม่ต้องให้เดือดนานนะคะ เพราะว่าสุกแล้วหอยสุกแล้ว อ่าแล้วมันจะใส่น้ำปลาลงไปหน่อย ระวังนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะว่าพริกแกงเขา เข้มข้น แล้วแม่ก็จะใส่ผงปรุงรสไปหน่อยหนึ่งที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบแต่เป็นความชอบส่วนตัว ใกล้จะได้กินของแซ่บแล้วค่ะ เป็นเมนูที่แบบชอบกินมากอีกเมนูหนึ่ง อาหารใต้แบบชอบทุกเมนูเลยนะคะ แกงไตปลา แกงเหลือง เอ่อ คั่วกลิ้ง อะไรอย่างเงี้ย ทำกินบ่อย เดี๋ยวแม่ขอชิมรสนิดนึง เป็นไงมั่ง กินคนเดียว อืม น้ำปลาอีกหน่อยนึง อืม พริกแกงเข้มข้นมาก พอแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ใบชะพูเสร็จเลย ใบชะพูใส่ลงไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะว่าถ้าใบชะพูเปื่อยมันจะไม่อร่อย ได้ที่แล้วค่ะ อืม โอเคค่ะ ใส่ใบชะพูลงไปเลย ใส่เยอะ ชอบกินผักเยอะค่ะ เดี๋ยวขยุบก็จะได้นิดเดียว โอ้เผ็ดร้อนดีมากเลย เครื่องแกงใต้นี่เป็นอะไรที่สะใจจริงๆ อืม เรียบร้อยค่ะ แกงคั่วใบชะพูหอยแครง น่ากินไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ แหม่มจ๋านอร์เวย์ค่ะ